สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอยู่กับอาอินกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้อาอินจะมา spoil เรื่อง quest บอสโบราณถามว่า quest นี้เราจะเจอกันตอนไหน quest นี้นะคะ เราจะเจอกันตอนเลเวลสุดยอด แปดสิบ นะคะ ทางเข้า quest เนาะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เข้าทางบอสนะ แล้วกดตำหนักบอสโบราณ สำหรับช่องนี้นะคะ ทุกคนนะก็จะเห็นบอสแต่ละเลเวลนะคะแต่ละเลเวลเองก็จะ drop ของตามขั้นของบอสนะคะ ถามว่าดูขั้นดูยังไงคะมันจะมีตรงนี้นะ บนหัวบอสนะคะ มันจะเขียนว่าขั้น สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง เราสามารถเลือกตีบอสตามไอเทมขั้นที่เราต้องการได้ เสร็จทีนี้เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่ามันจะมีช่องโบโบแบบนี้ โบโบแบบนี้คืออะไร ตัวนี้คือบอสสุ่มนะคะ ก็คือ ถามว่า แล้วทำยังไงเราถึงจะมีโอกาสตีบอสตัวนี้นะคะ ก็เราจะบอกก่อนว่าเงื่อนไขในการเกิดของบอสตัวนี้ก็คือง่ายๆเลยก็คือตีบอสสี่ตัวแรกหรือไม่ก็คือสี่ตัวหลังนะคะ ก็คือเปิดบอสตามขั้นนะคะ ก็ ถ้าเป็นเป็นบอสตัวหลังเนาะก็จะเป็นบอสขั้น สิบสอง ก็คือ ห้าร้อยสี่สิบถึงหกร้อย นะคะ ตีบอสสี่ตัวนี้ตายปุ๊บบอสสุ่มก็จะเกิด หรือไม่ก็ให้เราตีบอสสี่ตัวแรกก็คือ สี่ร้อยหกสิบถึงห้าร้อยยี่สิบ นะคะ แล้วบอสตัวนี้มันจะเกิด ถามว่าทำไมตัวนี้เราถึงเรียกบอสสุ่ม สาเหตุที่เราเรียกบอสสุ่มก็เพราะว่าบอสตัวนี้จะเกิดไม่เป็นที่นั่นเอง คือนางคิดจะเกิดตรงไหนนางก็เกิด ฉะนั้นเราต้องวิ่งไปตามหา map ใน map กันเลยนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวอาอินจะลองตีบอสตัวนี้เนาะ บอสที่เหลือจากเพื่อนนี่แหละ บอสสิบนี่แหละ ทำไมอาอินไม่ตีบอสสิบสองล่ะ วันนี้แค่จะลง spoil คลิปให้เพื่อนๆดูเฉยๆ ฉะนั้นตีบอสอะไรก็ได้เราไม่ซีนะคะ เพราะว่าอะไรอ่า item drop มาก็ จากเพื่อนๆในกิลก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ส่วนมากถามว่า drop ไหม ไม่ drop จ้า <laughs> ฉะนั้นก็คือไม่ต้องคิดอะไรมาก เดี๋ยววันนี้อินจะลงไปตีบอสตัวนี้นะคะ สี่หกศูนย์ เสร็จทีเนี้ยเดี๋ยวเราดูบอสสุ่มเกิดกันเนาะ เดี๋ยวเราไปตามวิ่งวิ่งตามหาบอสสุ่มกัน ไปเลยเลย อ๋ออาอินลืมบอกนะคะ ไอเทมที่ใช้สำหรับลง quest ตัวนี้นะคะ ก็สามารถแลกได้ในมอเกียรติยศนะคะ หน้าตาของไอเทมก็จะเป็นตัวนี้ ไอเทมตัวนี้ได้มาจากไหนบ้าง อย่างแรกเลยก็คือได้มาจากมอนทั่วไปที่เราบอทออฟไลน์นะคะ แล้วก็ซื้อในไอเทมมอเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือสามารถซื้อ เอ้ยไม่ใช่ สามารถลงทุนได้ ในตัวนี้นะ บัตรรายเดือนนะคะ มันจะอยู่ในกล่องนี้นะ เราสามารถเปิดเอาได้เลย นะคะ วิธีการหาไอเทมเนาะง่ายๆ อ่า ตอนนี้นะคะบอสโบราณ เกิดแล้วนะ เห็นไหม เทวทูตเทพโบราณชั้นหนึ่งเกิดแล้วหนึ่งตัวสองสามสี่ ทั้งหมดสี่ตัว ไป เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าน้องเกิดตรงไหนบ้าง ก่อนอื่นเราเปิดแผนที่กันก่อนเลยจ้า โดยส่วนมากนะคะบอสที่จะเกิดเนาะก็จะเกิดอยู่ประมาณอ่าช่วงนี้หนึ่งสอง สามสี่อันนี้คือไม่พลาดแล้วนะคะ แล้วก็จะห้าหกอ่ะก็จะมีช่วงนี้ด้วย แต่เสร็จทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปวิ่งดูกันก่อนเนาะอ่ะเริ่มเป็นซอยๆไปดีกว่านะคะ หีบนี้เราก็สามารถเก็บได้นะ ซอยนี้เราไม่มี อ๋อนี่ไงมีหนึ่งตัว สวัสดีคุณโรเบิร์ต เดี๋ยวเราจะไปหาตัวที่สองกัน ตัวที่สองของเราอยู่ที่ใด โอ้ เราเชื่อว่าเราหลงทางกันแล้ว นี่เราตามหาบอสโบราณหรือเล่นมอนซ่อนผ้า วันนี้เราจะโชคดีเจอบอสสองตัวยืนใกล้ชิดกันบ้างไหมเนาะ ไหนดูสิ อ้าว ไม่มีเลยจอร์จ อ้าวเจอแล้วค่ะตัวที่สองนะคะ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่มันยืนแบบนี้นะ เราสามารถขึ้นมาตีบอสตัวนี้ได้ แล้วเราก็กลับลงไปตีตัวนี้ได้อีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็คือ บอสข้างบนไม่มี โอ้แมรี่หรืออีกสองตัวฉันอยู่ที่ใด นี่หนึ่งตัวค่ะ ตัวที่สามนะคะ วันนี้โชคไม่ค่อยดีเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่เจอบอสที่แบบว่ายืนใกล้เคียงกัน นี่แหละคือที่มาของคำว่าบอสสุ่ม นี่คืออีกตัวหนึ่งอ๋อไกลกันจังเลย ขอดูแผนที่หน่อยนะ เมื่อกี้ที่เราเจอเนาะก็จะเจอตรงนี้หนึ่งตัว เจอตรงนี้หนึ่งตัว เจอตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ แล้วก็เจอตรงไหนอีกอะหนึ่งตัว จำไม่ได้ เจอข้างบนอีกหนึ่งตัว ฉะนั้นหนทางที่ใกล้ที่สุด ก็น่าจะเป็นตรงนี้ แต่มันก็ไกลเกินไปที่จะ ตีได้ ลากมาตีด้วยกันได้ ฉะนั้นเราต้องดูบอสข้างๆแล้วล่ะค่ะ เอ่อบอสโบราณนะคะ ลงได้แบบไม่จำกัดนะ ตามที่เรามี เอ่อ ตามที่เรามี เขาเรียกอะไรอะ ตัวลงดันนะคะ แต่มันจะจำกัดจำนวนบอสนะคะ หกตัวต่อวัน อีกตัวหนึ่งเราอยู่ที่ไหนแล้ว เราจำไม่ได้ มันก็สนุกสนานในการวิ่งหาบอส ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะ ตรงนี้ยังมีบอสอยู่ไหม เอาบอสตัวนี้ตายไปแล้ว เราต้องคำนวณระยะทางค่ะว่าเราจะสามารถวิ่งทันไหม เราลากมาตีด้วยกันได้หรือเปล่า วิ่งทันไหมเนาะระยะทางประมาณนี้ ก็ ก็น่าจะทันอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะตีบอสสองตัวนี้นะคะ ถ้าลงให้คุ้มเนาะรอบนึงก็อย่างน้อยประมาณสามตัวก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะ เราจะตีบอสตัวแรกกันไว้ก่อนนะคะ ให้เลือดลดเหลือประมาณต่ำกว่าสิบหลอดเนาะ แต่ว่าป้องกันบอสตายนะ แล้วก็เราก็วิ่งไปตีอีกตัวหนึ่งนะคะ เอา เกือบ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 อ้ายเหลือแค่หลอดเดียว บอกแล้วมันพลาดง่ายมากเลยอ่ะ ตอนนี้นะคะก็คือลดเลือดบอสเรียบร้อยแล้ว แต่เสร็จทีนี้ก็คือเราสามารถเก็บหีบได้นะคะ ก็คือแต้มเรายังเหลือค่อนข้างที่จะเยอะ ฉะนั้นเราจะเก็บหีบกันก่อนเนาะ เพื่อ ไม่เป็นการเสียแต้ม เปล่าๆ แต้มเยอะขนาดนี้นะสามารถเก็บได้ประมาณสามกล่องนะคะ แต่เพื่อความชัวร์เนาะเราเก็บแค่สองก็พอนะคะ นี่ยังเหลือยังเก็บได้อีก ยังเก็บได้อีกอันนึงนะ แต่อาอินพอละ อันนี้เหลือเก้าหลอด เราเช็คเลือดบอสก่อนนะ นี่สิบสี่ ตอนนี้เราจะไม่ใช้แบบว่าตี เอ ไอ นะ เราจะกดมือเอาเพราะว่าเดี๋ยวบอสจะตายนะคะ เสร็จทีนี้เราก็ทำการลากบอสเพื่อมาใกล้ๆนะ เพราะว่า เอ่อ ระยะทางในการวิ่งของเรามันก็จะ เฮ้ย เธอ ฉันอยู่นี่สนใจฉันก่อน เพราะว่าเราจะล่นระยะทางในการวิ่งในการมาตีบอสอีกตัวหนึ่งนะคะ พอตีบอสตายเสร็จกดขี่สัตว์ขี่เลยนะ เอ้ยแบบนี้ พอเราเก็บของหมดปุ๊บเราจะวิ่งไปตีอีกตัวหนึ่ง เก็บเร็วๆ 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 เก็บจี้ เหลือสามสิบวินาทีค่ะ เราก็จะวิ่งมาตีบอสกันอีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นนี่ เก็บได้แล้ว นะคะ เก็บทันไหม ลองดูแล้วกันเนาะ ไม่เสียหาย ว้าว เก็บทันด้วย ส่วนนี้ก็จะเป็นไอเทมที่อยู่ภายในกล่องที่เราเก็บได้นะคะ สำหรับการลง quest บอสโบราณของอาอินวันนี้ก็จบลงแล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบอย่าลืมกดไลค์ให้อาอินด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจสามารถติดตามอาอินได้นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ